ครับผมสวัสดีครับพบกับพี่เดชนะครับ adejGsm อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็นะครับจะพาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งเครื่องมือสำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือว่าหลายๆสายงานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีการเสี่ยงต่อควันไม่ว่าจะเป็นควันของตะกั่วหรือควันของฟักหรืออะไรก็ตามแต่นะครับกับอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่อยู่กับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือมานานพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไม่น่าใช้คำว่าพอสมควรได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่พี่เดชเริ่มซ่อมมาก็เจอยี่ห้อเขาแล้วนั่นคือยี่ห้อ Best นะครับอ่ะ B E S T นะครับวันนี้เราพามาพบกับนะครับ Best นะครับสี่เก้าหกนะครับ Best สี่เก้าหก Best สี่เก้าหก ตัวนี้นะครับ Best สี่เก้าหก ตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับเครื่องดูดควันที่นะครับที่ไม่ใช่ตัวใหญ่เป็นตัวเล็กขนาดกำลังดีนะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับคือที่เห็นแล้วอดใจไม่ได้ถึงกับอยากจะมารีวิวเนี่ยเพราะว่าด้วยตัวชิ้นงานนะครับแล้วก็ด้วยตัวเนื้องานของเขานะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ย มัน มันดีมันมันมันดีแล้วก็น่าใช้จนอดใจไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับก็เลยต้องมารีวิวกันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ Best สี่เก้าหกนะครับ Best สี่เก้าหกเป็นเครื่องดูดควันตัวเล็กขนาดย่อมๆสำหรับร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือที่อาจจะ ไม่ได้ซ่อมหนักมากไม่ได้ซ่อมเยอะมากนะครับแล้วก็นะครับ อัตราการดูดเนี่ยดีแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยก็ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากที่สำคัญราคาไม่แพงมากนะครับไม่เกินเอื้อมถึงนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับปอดของเราแน่นอนช่วยให้ปอดของเราเนี่ยนะครับอยู่รอดปลอดภัยไปอีกนานๆเพราะว่าหลังๆเนี่ยที่เห็น หันมาแบบดูแลตัวเองหรือว่าสายสุขภาพเนี่ยแต่ก่อนตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยก็เป่าไม่สนใจเหมือนกันควันขโมงไม่ใส่แมสไม่มีเครื่องดูดควันไม่มีอะไรเลยนะครับธรรมดานะครับ มันบางบางทีเนี่ยก็เลยเจอที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นเพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีอาการหรือบางท่านก็อาจจะเลิกซ่อมงานหนักๆไปเลยนะครับก็มีนะครับทั้งๆที่ใจเนี่ยยังรักอยากจะซ่อมอยู่นะครับพี่เด็กก็เช่นเดียวกันบางทีก็นะครับ กลัวนะครับก็ยุคยุคนั้นเนี่ยยังอาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องดูดควันเนี่ยยังราคาแพงอยู่ยังเอื้อมไม่ถึงนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ คุณภาพดีนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับที่พามารีวิวให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเรามามาดูนะครับที่อีกจอหนึ่งนะครับด้านบนพี่เด็กขึ้นให้แล้วแหละนะครับดูตั้งแต่โครงสร้างเลยนะครับดูตัวตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยตัวกระบอกนะครับหรือว่าตัว ท่อนะครับที่จะโยงมาตรงบริเวณที่ work space ของเรานะครับที่ทำงานของเราเนี่ยเป็นแบบแข็งนะครับซึ่งหลายๆอันอาจจะเป็นท่ออ่อนอันนี้เป็นแบบแข็งแล้วก็สามารถงอนะครับแล้วก็ยึดอยู่คือแข็งแรงเลยแหละนะครับแล้วก็ปากกระบอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะนะครับอันนี้คือลักษณะรูปลักษณ์ภายนอก ตัวฝาอ่านะครับเปิดตัวฝาดูนะครับตัวฝาเนี่ย หนา หนาเลยแข็งแรงนะครับเอาง่ายๆว่า เอามือบิดเนี่ยไม่ได้ แต่บางอันที่เคยเจอมารู้สึกว่าเอามือบิดบีบแล้วมันเสียรูปทรงแต่ตัวนี้ไม่เสียรูปทรงนะครับไม่เสียรูปทรงนะครับแล้วก็นะครับดูภายในนะครับดูภายในนะครับก็ด้านบนนะครับถ้ามองจากด้านบนก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองกรองกรองละเอียดนะครับแผ่นกรองละเอียดอันนี้ก็ผมคิดว่าไม่น่าแพงมากก็หาซื้อได้ง่ายนะครับแผ่นกรองหยาบนะครับที่เป็นกรองคาร์บอนตัวนี้นะครับก็นะครับ ถือว่า งานดีเลยงานเนียบเลยนะครับใส่นะครับในส่วนของตัวใส่ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะ เขาเรียกว่าตัว โฟมนะครับแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยยัดด้านข้างมาอย่างดีเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตัวเนี้ยสำหรับการ งานในส่วนของ ตัวแผ่นกรองก็กรองฟิลเตอร์ตัวหนึ่งฟิลเตอร์ที่เป็นคาร์บอนตัวหนึ่งแล้วก็ฟิลเตอร์ละเอียดตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวให้ไปดูด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยนะครับในส่วนของ ตัวมอเตอร์พัดลมนะครับที่จะเป็นตัวดูดเนี่ยนะครับคือพี่เดช เห็นมาหลายตัวแล้วนะครับเห็นมาหลายตัวแล้ว มีตัวนี้นี่แหละที่ทำแล้วมันดูมาตรฐาน เริ่มตั้งแต่น็อตเลยนะ อืมเป็นน็อตแบบนี้เลย เป็นหกเหลี่ยมอย่างดีเลย นะเป็นหกเหลี่ยมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตรงตัวพัดลมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับจานหมุนหรือว่าตัวพัดลมเองเนี่ยนะครับ งานดี งานดีเลยนะครับงานดีบอกเลยว่างานดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เนี่ยภายนอกเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยตัวกล่องนะครับแล้วก็ด้านหลังแล้วจะเห็นว่าอ่ะนี่ดูนะครับแล้วจะเห็นว่าตรงนี้คราวนี้สำตรงนี้สำคัญหลายๆยี่ห้อเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยโดยตรง นะครับโดยตรงนะเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยโดยตรงแต่ยี่ห้อเบสเนี่ยแตกต่างออกไปนะครับแตกต่างออกไปตรงที่ว่าเขาใช้อะแดปเตอร์นะครับเขาใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมันมันนี่นะครับให้ดูนะครับในส่วนของอะแดปเตอร์อ่าโอเค นะครับ มันจะเป็นอะแดปเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับอย่างที่อย่างที่เมื่อกี้สติกเกอร์ข้างหลังบอกเรา ยี่สิบสี่โวลต์สองแอมป์นะครับสี่สิบแปดวัตต์ เราเป็นช่างนะครับสายอิเล็กทรอนิกส์เรารู้อยู่แล้วนะครับไฟยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยนะครับไฟยี่สิบสี่โวลต์ถือว่าเป็นไฟที่ให้กำลังนะครับ หรือแรงดันเนี่ยสูงพอสมควรนะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับแล้วเมื่อกี้สองแอมป์กระแสสองแอมป์ถือว่าแรงพอสมควรนะครับแล้วก็สี่สิบแปดวัตต์นะครับซึ่งสี่สิบแปดวัตต์เนี่ยถ้าเป็นพัดลมธรรมดานี่ก็ถือว่าพัดลมดูดควันหรืออะไรเนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วนะครับแรง แล้วกลายเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้มันมันส่งผลอะไรครับส่งผลให้เขาไม่ต้องไปดีไซน์ในส่วนของตัวแปลงไฟที่จากสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมาเป็นไฟ เอ่อมาเป็นไฟ เอ ซี อ่ะมาเป็นไฟ ดี ซี โวลต์ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีวงจรนั้นเพราะเขาใช้อะแดปเตอร์แปลงมาแล้วและอะแดปเตอร์ของเขาเป็นอะแดปเตอร์สองแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยสองแอมป์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่ดีๆเนี่ยมันอยู่ได้เป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับเพราะนั้นมันไม่เสียอยู่แล้วนะครับก็กลายเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็ใช้วงจรไฟยี่สิบสี่โวลต์ซึ่งเป็นวงวงจร ดี ซี ซึ่งวงจร ดี ซี ก็ ไม่เสี่ยงอันตรายกับการช็อตแล้วก็เสียหายซึ่งผมผมมองว่าเออ มันก็จบดีนะ <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางบางอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาใช้หลักการทำงานแบบง่ายๆก็คือเขา ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีเรียกว่าโมดูลหรือว่ามีชุดโมดูลธรรมดาที่แปลงไฟสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็มาเป็นตัว ดี ซี โวลต์ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมัน ถ้ามันวงจรออกแบบมาไม่ดีมันจะเกิดปัญหากับ ความเสียหายกับตัวอุปกรณ์บางทีช็อตระเบิดก็มีนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าจบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยก็มีแค่สองปุ่มเองนะครับไม่ยากเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่เดชประกอบกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับการดูดแล้วก็สาธิตนะครับการใช้งานการทำงานให้ชมกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่เดชประกอบแล้วเสียบปลั๊กไฟแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อ่าคราวนี้เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับพี่เดชก็ประกอบตัว เบส สี่เก้าหก นะครับตัวเครื่องดูดควันตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองการดูดตัวยางสนนะครับซึ่งยางสนเนี่ยแน่นอนครับมันเกิดควันเยอะแน่ถ้าเกิดว่าเจอกับหัวแรงเพราะว่ายางสนเนี่ยเราใช้เอาไว้ใช้ล้างปลายหัวแรงนะครับให้มันเงาวับขึ้นมานะครับแล้วก็ขจัดคราบพวกเศษตะกั่วคราบฟักนะครับออกไปนะครับเราก็ใช้ยางสนยางสนเนี่ยก็จะมีควันเยอะพอสมควรนะครับก็จะได้สาธิตให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นลักษณะการดูดนะครับว่าความแรงของมันเป็นยังไงอ่ะเรามาดูที่ตัวเครื่องก่อนตอนนี้พี่เดชเสียบอะแดปเตอร์แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นว่าไฟตรงนี้เนี่ยมันจะกระพริบเป็นสีเขียวนะครับกดทีนึง นะครับ ก็เริ่มทำงานเลย นะครับการเริ่มทำงานเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือว่าเป็นตัวเลขไม่มีนะครับเขามีเป็นสีนะครับเขามีเป็นสีแสดงสถานะนะครับสีเขียวนะครับธรรมดา normal ดูดแบบธรรมดาเลยอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับแรงดูดแบบ normal ของเขาธรรมดามันเป็นยังไงนะครับมันดูดแล้วมันเป็นยังไงนะครับลองมาดู นะครับนี่ normal ของเขานะครับ normal นะครับก็คือดูดแบบธรรมดา อ่าเนี่ยนะครับเห็นเลยนะครับควันเนี่ยไม่เล็ดไม่มีเล็ดลอดเลยนะครับอันนี้คือควันไม่มีเล็ดลอดเลยเดี๋ยวดูจากด้านบนก็ได้นะครับเนี่ยนะครับควันเนี่ยไม่มีเล็ดลอดพี่เดชเนี่ยนั่งอยู่งี้เนี่ยสามารถหายใจเป็นปกติได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่แมสเลยนะครับเนี่ยนะครับไม่มีควันเล็ดลอดออกมาเลยอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับเรามาดู สีฟ้าครับ สีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเอาไมค์ไปจ่อใกล้ๆ <laughs> เราก็จะได้ยินเสียงว่ามันแรงขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ามันจะรู้สึกเหมือนแรงขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยดู นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีฟ้ายิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยจ่อห่างๆก็ดูดเข้าเลย นะครับระยะนี้มาหมดเลยเห็นไหมครับนี่พี่เดชยืดออกมาเป็นระยะนี้นะครับสามารถดูดไปได้เลย นะครับระยะตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก สิบเซนยี่สิบเซนเนี่ยนะครับก็สามารถดูดเข้าไปเลยระดับสุดท้ายนะครับเขาใช้เป็นสีแดง นะครับเพราะฉะนั้นเขียว น้ำเงินแดงไล่ตามนี้เลยนะครับความแรงของเขาดูนะครับสีแดงเนี่ย ดูดแบบ ไม่เหลือไม่ ไม่ให้ไม่ไม่มีควันเล็ดลอดออกมาเลยนี่นะครับระยะไกลๆแบบนี้ก็ดูดเข้าไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเข้าใจง่ายจริงๆ ตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องซับซ้อนไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเข้าใจยากไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องโชว์สถานะอะไรมากมายแค่นะครับมีแรงดูดที่ดีพอนะครับแล้วก็ดูดพวกนะครับควันตะกั่วหรือว่าคราบคราบฟักต่างๆเนี่ยเข้าไปไม่ให้เราสูดเข้าไปโดยตรงนะครับก็คือเรียกง่ายว่าช่วยสูดไปแทนเราแทนเนี่ยแค่นี้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วเพราะนั้นเนี่ยผมก็ถือว่าการออกแบบของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีไม่จำเป็นว่าต้องมีตัวเลขไม่จำเป็นว่าต้องมาหมุนว่าอะไรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตามหลักเนี่ยช่างเช้ามาเปิดมาก็ถ้าเกิดว่าทำงานปกติก็ ไฟสีฟ้าแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับไฟสีฟ้าแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำงานปกติได้เปลี่ยนตรงเปลี่ยนตูดอะไรได้แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเริ่มได้กลิ่นหรือเริ่มไม่สบายก็ขยับขึ้นมาเป็นสีแดงก็ได้นะครับสีแดงก็ได้นะครับหรือในจังหวะที่เราไม่ได้ใช้งานหรือว่า standby ไว้ธรรมดาเราก็อยู่ที่สีเขียวแบบนี้ ก็ไม่เปลืองไฟนะครับแล้วก็เสียงก็เงียบ soft ๆอย่างนี้นะครับฟังเสียงดูนะครับเสียงจะเงียบๆ soft ๆนะครับแบบนี้ก็คือสีเขียวก็คือ normal แหละนะครับเปิดมาเปลี่ยนตูดชาร์จเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยบัตรกีนู่นนิดนี่หน่อยนะครับปุ่มทรงสวิตช์ก็ใช้สีเขียวก็โอเคนะครับแต่พอมาเป็นสีฟ้าก็จะแรงขึ้นมาสีแดงก็เวลาทำงานที่มัน hardcore นิดนึงหนักๆนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของการทำงานผมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แรงดูดที่แรงเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับดูไปหมดนะครับเนี่ยเรากระจายออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยครับวิ่งดูดตามมาหมดเลยนะครับดูดตามมาหมดเลยนะครับโดยที่นะครับนี่สีเขียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสีแดง เดี๋ยวเราระบายกีเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวเล็กของเขานะ <laughs> อันนี้ตัวเล็กราคาย่อมเยาของเขานะผมว่าทุกร้านเนี่ยต้องมีช่วยได้นะครับดีกว่านะครับดีกว่ารอให้ไปหาหมอนะครับดีกว่ารอให้ไปหาหมอนะครับดีกว่าต้องไปหาหมอนะครับแล้วก็สามารถช่วยเอาง่ายๆว่าเป็นอีกหนึ่งจมูกดูดควันพิษไปแทนเราเราก็อาจจะสูดหรืออาจจะสูดน้อยลงแต่จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใช้สีแดงเนี่ยนะครับอาอาจจะแทบไม่ต้องใส่แมสเพิ่มเลยก็ได้ถ้าไม่ต้องใส่แมสเพิ่มเลยก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะได้กลิ่นนิดๆแต่ว่าเหมือนกับว่ายังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องทึบแต่ถ้าเป็นเปิดโล่งโอเพนเนี่ยก็น่าจะช่วยระบายได้ ได้ดีกว่านี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่านะครับเบสนะครับ สี่เก้าหก ตอบโจทย์นะครับพี่เดชว่าตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ดี กำลังดูดดีนะครับแล้วก็มีผลดีกับเราแน่นะครับในชีวิตบั้นปลาย <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับก็พอสมควรเดี๋ยวจะมีตัวใหญ่เดี๋ยวของเขามีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่มารีวิวให้ดูอีกตัวหนึ่งเอาไว้คลิปหน้านะครับวันนี้นะครับลากันไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ